เวรดึกที่ไม่มีวันออก โรงพยาบาลรัฐเก่าแก่ที่ถูกปิดตายหลังเหตุการณ์แก๊สระเบิดเมื่อ 20 ปีก่อน แนะนำตัวละคร 1. เอกพี่ใหญ่อดีตอาสาสมัครกู้ภัย 2. แนนยูทูบเบอร์สาวสายลึกลับทำทุกอย่างเพื่อยอดวิว 3. บาตากล้องคู่ใจแนนช่างสังเกตและเริ่มเห็นความผิดปกติก่อนใคร 4. วินวัยรุ่นเลือดร้อน ปากเสียชอบลองดี 5. เจี๊ยบน้องเล็กขี้กลัวถูกจ้างมาช่วยถือไฟสำรอง แสงไฟฉายสาดส่องผ่านฝุ่นละอองที่ลอยฟุ้งในอากาศ เสียงฝีเท้าเหยียบลงบนเศษกระจกดังกรอบแกรบตลอดทางเดินแนนกระซิบใส่ไมค์ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 แผนกศัลยกรรมค่ะทุกคนกลิ่นฟอร์มาลีนยังแรงมาก ทั้งที่ที่นี่ร้างมานานแล้ววินพูดขึ้นโหพี่แนนดูนี่ดิรถเข็นเด็กวางเรียงกันเต็มเลยว่าใครมันจะมาวางไว้ตรงนี้วะวินพูดพลางเตะรถเข็นคันหนึ่งจนมันถลายไปชนผนังเสียงดังปังเอกพูดขึ้นวินเบาๆหน่อยเรามาเงียบๆอย่าทำให้เจ้าที่เขาตื่นเจี๊ยบพูดขึ้นว่าพี่เอกเจี๊ยบว่าเรากลับเหอะตั้งแต่ก้าวเข้ามาเจี๊ยบระ รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังตลอดเลยบาสหยุดชะงักยกกล้องขึ้นส่องไปที่หน้าต่างห้องพักฟื้นห้องหนึ่งบาสพูดขึ้นว่าพวกมึงหยุดก่อนเมื่อกี้กูเห็นเงาคนสะท้อนในกระจกแต่มันไม่มีหัววินตอบกลับบาสว่าตาฝาดเปล่าบาสมึงน่าขี้กลัวพอกับยายเจี๊ยบเลยเอกพูดพลางบอกทุกคนให้เงียบแล้วฟังเสียงตืดตืดตืดดังมาจากห้อง ICU สุดทางเดินมันคือเสียงเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ควรจะไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วทุกคนเดินตามเสียงไปจนถึงหน้าห้อง ICU แนนผลักประตูเข้าไปแสงไฟฉายจับไปที่เตียงคนไข้กลางห้อง บนเตียงมีร่างที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวพยพยาตามจังหวะเสียงเครื่องวัดแนนบอกกับบาสว่าถ่ายตรงนั้นเห็นไหมมันเหมือนมีคนหายใจอยู่ใต้ผ้านั่นเจี๊ยบร้องไห้พลางพูดว่าไม่เอาแล้วเจี๊ยบจะกลับเจี๊ยบหันหลังวิ่งหนีออกไปที่โถงทางเดินแต่เธอกลับหยุดกระทันหันเพราะทางเดินที่เคยยาวสุดลูกหูลูกตาบัดนี้กลายเป็นกำแพงตันที่มีคราบเลือดเจี๊ยบตะโกนว่าพี่เอกทางออกมันหายไปทางออกหายไปแล้ววินพูดตอบจะเป็นไปได้ไงกูก็เพิ่งเดินมาวินเดินไปลูบกำแพงแล้วเขาก็ต้องหน้าซีดเมื่อพบว่าปูนมันยังอุ่นและเต้ ณตุกๆเหมือนหัวใจคนทันใดนั้นเสียงเครื่องวัดหัวใจเปลี่ยนเป็นเสียงลากยาวตืดร่างบนเตียงลุกพรวดขึ้นมาผ้าคลุมหลุดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่มีแต่รอยเย็บและดวงตาที่ถูกควักออกไปแขนที่ยาวผิดปกติพุ่งเข้าคว้าคอเจี๊ยบที่ยืนใกล้ที่สุดเจี๊ยบกรีดลั่นและพูดว่าช่วยเจี๊ยบด้วยร่างของเจี๊ยบถูกดึงเข้าไปในความมืดใต้เตียงเสียงกระดูกกลั่นกรอบดังสนั่นพร้อมเลือดที่สาดกระเซ็นออกมาเอกตะโกนบอกทุกคนว่าวิ่งไปทางบันไดหนีไฟทั้งสี่คนที่เหลือวิ่งหนีตายแต่บ้าสะดุดสายไฟที่ระยงระยางที่ห้อยลงมาจากเพดานสายไฟเหล่านั้นเคลื่อนที่ได้เหมือนงูมันรัดพันขาทั้งสองข้างของบาสแล้วลากเขาขึ้นไปบนฝ้าเพดานบาสตะโกนสุดเสียงเอกวินอย่าทิ้งกูเสียงของบาสเงียบหายไปพร้อมกับฝ้าที่พังลงมาทับร่างเอกแนนและวินมาจนถึงลิฟต์เก่าวินกดปุ่มรัวๆด้วยความคลุ้มคลั่งประตูลิฟต์เปิดออกแต่ข้างในกลับไม่ใช่ห้องลิฟต์มันคือหลุมลึกที่มองไม่เห็นก้นวินพูดอย่างเสียงสติว่ากูไม่สนแล้ว กูจะกระโดดเอกตะโกนเตือนขึ้นว่าวินอย่าแต่ไม่ทันวินกระโดดลงไปทว่าไม่มีเสียงร่างกระทบพื้นมีเพียงเสียงงับของบางอย่างขนาดใหญ่ณที่รออยู่ข้างล่างแนนทรุดลงกับพื้นกล้องในมือยังคงบันทึกภาพหน้าของเธอที่เต็มไปด้วยน้ำตาแนนพูดขึ้นว่าเอกมันมาแล้วข้างหลังพี่เอกค่อยๆหันไปมองพยาบาลในชุดสีขาวเปื้อนเลือดนับสิบคนยืนล้อมพวกเขาไว้มือของพวกหล่อนถือเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ที่บรรจุของเหลวสีดำสนิทเอกพูดด้วยเสียงสั่นเครือถ้าเราต้องตายก็ขอให้มันจบเร็วๆเถอะพยาบาลพูดด้วยนะเสียงหลอนได้เวลาฉีดยาก่อนนอนแล้วค่ะและพุ่งเข้าหาทั้งคู่แสงไฟฉายตกลงบนพื้นบันทึกภาพสุดท้ายคือเงาของเอกและแนนที่ถูกรุมถึงก่อนทีหน้าจอจะซ่าและดับไปพร้อมกับเสียงสุดท้ายตืด